วันนี้เราเอ่อจะมาติดตั้ง นะครับ เอ่อ ชุดกลอนประตูดูด ฮุนได เอช วัน นะครับ นะ อันนี้อันนี้เรามีสะพานไฟอยู่แล้วนะครับ ในในตัวรถเขาจะมีสะพานไฟให้เราอยู่แล้วเพียงแต่ว่า นะครับเราเอ่อเรามานะครับ นะ เวลาที่เราถอดออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ นะ เหมือนกันนะครับไม่ว่าข้างซ้ายหรือข้างขวาเราจะมีสะพานไฟอยู่แล้ว นะครับ นะ ฮุนได เอช วัน นะครับอันนี้เราเดินสายไฟตรงจากหม้อแบตเตอรี่เข้ามาเลยโดยที่ว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับในรถนะครับ นะอันนี้ นะ เห็นหลายท่านถามกันมานะครับว่า สายไฟตรงนี้ต่อตรงไหน นะครับนี่เลยนะครับ นะครับ สายไฟเขาจะอยู่ด้านหลังนะครับง่ายๆนะครับมันจะมีน็อตเบอร์สิบสองตัวตัวนี้นะฮะ ถอดออกมานะไอ้คู่คู่คู่ด้านบนตัวนี้เป็น center lock นะครับตัวนี้กับตัวนี้เป็น center lock นะฮะล็อก unlock นะครับหรือว่าล็อกคลายล็อก นะครับสองตัวนี้นะครับ เอ่อเขาไม่ได้ไม่ได้ใช้งานอะไรเลย เพราะฉะนั้นสายไฟมันจะลอยอยู่นะครับเขาเขาเขามีต่อแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้เดินไปไหนเลย เอ่อเราจะกำหนดอันนี้อันนี้ถ้าประตูดูดแบบ ทุกๆท่านนะฮะ ข้างบนตัวนี้จะต้องเป็นบวกนะครับ B บวก อันนี้จะต้องเป็น B ลบนะครับมีไฟมารอ ถ้าเป็นไปได้ควรจะใส่ฟิวส์นะฮะเออเราจะใส่ฟิวส์ไว้ที่ที่ด้านนู้นนะฮะ อ่า ขั้นต่ำเลยนะครับ ยี่สิบแอมป์นะครับต่อหนึ่งข้างนะฮะสองข้างก็ ข้างละยี่สิบแอมป์นะครับข้างบนเป็นบวกข้างล่างเป็นลบ เวลาที่ประตูดูดมีปัญหาไม่เอ่อทำงานไม่ได้ ให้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 เช็คตรงนี้ไฟบวกตรงนี้ไฟลบนะครับอย่ายุ่งกับสองตัวนี้นะฮะสองตัวนี้เป็นเป็นของ center lock นะครับ นะครับ ไฟมันอยู่ตรงไหน นะครับเส้นนี้นะครับมันจะต่อลงมานะครับเส้นนี้นะฮะ นะ เดี๋ยวค่อยมาดูดูกันนะครับ อันนี้อันนี้เอ่อเวลาที่เราถอดจากของอ่ากรเก่าออกมาแล้วนะครับ สลิงก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับอันนี้พอหลังจากที่เราติดตั้งนะครับ นะอันนี้ชุดกรนะ กรประตูดูด นะอันนี้กรธรรมดาของตัวติดรถนะครับก็จะประมาณนี้ นะครับอันนี้จะมีกลไกของตัวมอเตอร์ นะครับ เสียเงินนิดหน่อยนะฮะให้มันดูดสบายนิ่มๆนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนก่อนต่อไปนะครับ ก็ ตอนนี้เราก็ใส่กรที่เป็นชุดดูดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นะเสร็จแล้วเราก็ลองปิดเปิดประตูดู นะครับอันนี้คือเป็นยังเป็นเป็นนวดเรายังไม่ได้ต่อระบบไฟเข้านะฮะ โอเคความนิ่มใช้ได้นะระดับสิบ นะครับอันนี้คือ ชุดกรที่เราใส่เข้าไปนะครับ นะอันนี้ใส่ตำแหน่งเดิม นะครับ ผมบอกแล้วมันไม่ยากแต่มันก็ไม่ง่ายนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาหาระบบไฟกันนะครับอ้ออีกเรื่องหนึ่งก็คือหลังจากที่เราติดตั้งเข้าไปแล้ว นะครับ ง่ายเลยนะครับ เอาน้ำมันเครื่องหรือโซเนกฉีดเข้าไปหน่อยนะเขาจะได้แบบเวลาเพราะเราไม่ได้รื้อบ่อยๆเพราะเราไม่ได้เอาออกบ่อยๆนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ คราวนี้ก็เป็นการหา สัญญาณไฟอ่ะเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกสายสีเลยดีกว่านะครับว่าอันไหนบวกอันไหนลบ นะจะได้ไปต่อกันง่ายๆเลย นะฮะไม่ต้องใช้อะไรเลยนะ ติดตรงไหนหยุดตรงนั้นแล้วก็ดูดูกันไปนะครับ เดี๋ยวบอกสีให้นะฮะสีสีฝั่งตัวรถอันนี้สีฝั่งตัวรถนะครับ ว่าอันไหนบวกอันไหนลบนะครับและอันนี้ฝั่งประตูอันไหนบวกอันไหนลบ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ดำบวกใช่ไหม โอเค
อ่า ตอนนี้นะฮะเราก็ได้สีแล้วนะครับ นะครับมีเขียว นะครับเขียวอันนี้ center lock นะ นะครับเหลืองอันนี้ center lock นะดำกับน้ำตาลนะครับ นะเส้นหนึ่งมิลนะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับเออเราเอากำหนดสีดำเป็นบวกนะครับแล้วก็ สีน้ำตาลนี้เป็นลบนะครับ นะง่ายที่สุดเลยอยากรู้นะฮะหรือไม่ก็คือตัดต่อตรงนี้เลยผมว่าง่ายกว่าแต่ถ้าใครมีความชำนาญก็ไปตัดต่อตรงนู้นนะครับ นะ นี่นะครับ อันนี้อันนี้ฝั่งฝั่งตัวรถนะครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งทางประตูกันนะครับ ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากนะครับ มีเครื่องมือก็รื้อเลยครับขอบคุณครับแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตรงประตูให้นะครับ ครับ ทีนี้เรามา เอ่อสะพานไฟ ฝั่งประตูนะครับ นะ เป็นเขียวคาดเหลืองนะครับเขียวคาดเหลืองตัวนี้เป็นบวกนะครับ แล้วก็สายสีดำนะครับเอ่ออันนี้เป็นลบ นะดำแดงนี่เป็น center lock ครับกับดำดำเหลืองนี่เป็น center lock ไม่ต้องไปยุ่งเขานะครับไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวเขานะครับ อ่ะคราวนี้โค้ดสีออกมาแล้วอันนี้ประตูฝั่ง ประตูฝั่งซ้ายนะครับ ประตูฝั่งซ้ายทีนี้พอหลังจากที่เราได้แล้วถ้าเราไม่เข้าใจเราก็ตัดตรงนี้เลยหรือถ้าไม่ไม่เช่นนั้นเราก็มาตรงนี้นะครับ นะแต่ผมว่ามาแถวๆนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาปอกหาสายกันนะครับ ทีนี้ก็มาถึงในด้านกล่อง control นะครับ Made in Japan นะครับ นะ ไอชิน นะครับกล่อง control ตัวนี้นะครับนะ เวลาที่เรา ติดตั้งแล้วนะยึดนะฮะจอดน็อตยึดหรือยังไงก็สุดแล้วแต่นะแต่ควรจะยึดเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดังแก๊ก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 ในประตูนะฮะ เดี๋ยวจะเป็นรถผีสิงไปอีกนะ ตามแต่ ตามแต่สะดวกนะครับ จะไว้ตรงไหนก็ได้แต่ ฝั่งนี้นะครับควรจะลงนะครับเพราะว่าไม่ไม่เช่นนั้นเอ่อเวลาน้ำเข้าไปแล้วมันจะไปกองอยู่ในนี้แล้วก็มันจะเสียเงินโดยโดยไม่ทราบสาเหตุนะ นะครับอันนี้เราก็ได้เนี่ยปลั๊กออกมาแล้วนะครับ นะสีที่ได้ก็คือสีดำ นะฮะ กับสีน้ำเงินนะครับน้ำเงินนี่เป็นบวกนะครับดำนี่เป็นลบ นะครับ อันนี้ประตูฝั่งซ้ายนะครับนี่นะฮะ ของผมติดไว้ตรงนี้ นะกันเขาเอ่อน้ำเข้าด้วยนะต้องก้มลงนะครับต้องให้ลงนะอย่าอย่างนี้นะครับถ้าอย่างนี้ก็ เวลาหน้าฝนก็เตรียมตัวเสียตังค์ได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ นี่นะครับ ปลั๊กเขาจะอยู่ตรงส่วนนี้นะครับ นะฮะ กดตรงนี้แล้วก็ดึงลงมานะครับแล้วมันจะมีสายสี่เส้นนะสองเส้นไม่ได้ใช้นะครับ นะ center lock ก็คือดำคาดเหลืองนะกับดำคาดแดงเมื่อกี้นี้ที่เราถอดสะพานไฟตัวนี้นะครับสีดำนี่มันอยู่ข้างล่างสีดำตัวนี้นะครับ สีฟ้าคาดขาวนี่มันอยู่ตัวบนนะครับก็อันนี้เป็นบวกอันนี้เป็นลบนะครับที่เมื่อกี้เรากำหนดไว้นะครับ อันนี้เราก็เสียบกลับเข้าไปยังเก่าส่วนที่เหลือเราไม่ได้ใช้ไม่ต้องไปยุ่งเขานะครับกล่องนี่ฮะยึดเรายึดในตำแหน่งลักษณะประมาณนี้นะครับ นะอันนี้สายไฟของของตัวชุดประตูดูดนะฮะบวกลบนะครับ ดีที่สุดเลยควรควรจะทำเป็นขั้วนะครับ นะสายไฟพวกนี้เวลาไม่ใช้งานพยายามผูกรัดด้วยนะฮะหาสายรัดรัดไว้ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดังแก๊ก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 นะครับรำคาญนะครับ โอเคครับ ครับเอ่อพอหลังจากที่เราติดตั้งเราเข้าไฟเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็มาสำรวจก่อนว่าอันนี้ไฟเข้าไหมนะครับอ่ะอันนี้เป็นเอ่อ test lamp ที่เราทำขึ้นมาเองนะครับ อ่ะอันนี้มีไฟมาแน่นอนนะครับอ่ะทีนี้ไฟมาแล้วคราวนี้กาวมาไหมนะครับอ่ะเช็คกาว นะอันอันอันเอ่ออันล่างอันล่างจะเป็นกาวนะครับและอันบนจะเป็นไฟนะครับ นะครับ นะครับไฟมากาวมาอ่ะไม่ใช่แค่นี้นะครับหลังจากนั้นลองปิดประตูนะครับ ปิดประตูแล้วก็เช็ค นะเช็คฝั่งนี้เมื่อกี้เราเอ่อเขียวนะครับนะเขียวนี่เป็นไฟ นะครับ นะ นะครับอันนี้อันนี้เอ่อเป็นไฟอ่าเรียบร้อยอ่าทำไมถึงเราต้องเช็คก่อนนะฮะ อันนี้มันเป็นการ recheck ที่เราต้องการให้เช็คอย่างนี้เพราะว่าไอ้ตัวกล่องพวกนี้มันเป็นระบบไฟฟ้าเป็นตัว control นะถ้าเรากลับบวกกับลบเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะระเบิดปลุ่งนะมีสิทธิ์นะครับ มีสิทธิ์การเสียหายเกิดขึ้นได้นะครับแต่ตอนนี้เราเช็คแล้วชัวร์ นะครับเพราะฉะนั้นก็เสียบปลั๊กได้เลยครับแล้วเดี๋ยวไปลองต่อกันกันต่อนะครับ อ่ะทีนี้เราเอ่อเข้าไฟเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็มาลองปิดเปิดดูนะครับ เรียบร้อยนะครับเปิดนิ่มไหมลองดูนะฮะ โอเค นะครับลองปิดดูนะไม่ต้องแรงไม่ต้องกระแทกนะครับ เข้าไปเบาๆนะครับ เรียบร้อย อ่า ทีนี้อีกหนึ่งขั้นตอนนะครับที่เราจะต้องเช็คก่อนที่เราจะประกอบนะครับ central lock นะครับ นะครับอันนี้เราเอ่อ ปิดเปิดนะครับอันนี้เราต่อไฟเข้าเรียบร้อยนะครับ นะครับอ่าอีกหนึ่งอย่างที่เราจะต้องเช็คก็คือระบบ central lock นะครับกดล็อก นะครับเปิดได้ไหมโอเคแสดงว่าไม่ผิดสายนะครับ คลายล็อกนะครับ นะ โอเคนะครับ ก็เป็นอัน เรียบร้อยเอ่อประตูรุ่นนี้ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเขาจะผิดพลาดหรือจะอะไรนะถ้าเราเผลอลืมนะฮะปิดแรงๆก็ไม่ได้ไม่ได้ทำให้เกิดเอ่อบาดเจ็บเสียหายนะฮะไม่เป็นไร นะครับ นะ ถ้าอย่างนี้เราปิดแรงๆนะครับ ไม่ต้องกลัวมันพังนะครับ <coughs> นะครับ บางทีเราเผลอบางทีเพราะว่ารุ่นนี้เขาเขาไม่มี central lock มานะครับ เรียบร้อย ก็จบไปอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งคลิปนะครับเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาสายไฟกันนะครับ นะครับอ่าทีนี้เรามานะฝั่งฝั่งคนขับนะครับอันนี้ฝั่งคนขับนะข้างขวานะครับ นะเลขที่ออกนะครับ อ่า ตัวบนจะเป็นสายสีเหลืองนะครับ นะฮะ นะเส้นที่สองนะครับ สีเหลืองเส้นใหญ่นี้จะเป็นสาย central lock นะครับ แล้วก็ตัวต่อมาก็มันจะเป็นสายที่ลอยไว้ให้เราใช้สำหรับประตูดูดนะครับ สีเหลืองนี่เป็นบวกนะครับแล้วก็สีสีดำเป็นลบ สีเขียวเส้นที่สี่อันนี้เป็นสาย central lock อย่าไปยุ่งเขานะครับ โอเคอันนี้อันนี้อันนี้ฝั่งฝั่งฝั่งตัวถังนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูฝั่ง ฝั่งประตูนะครับ ครับ ฝั่งประตูนะครับอ่ะทีนี้เขากลับกันแล้วนะครับเห็นไหมครับ อ่า ดำแดงอันนี้จะเป็นอ่า central lock นะครับสีดำเป็นบวกนะครับ ฟ้า ฟ้าขาวนี่เป็นอ่าเป็นสายลบนะครับ นะดำเหลืองนี่เป็น central lock นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับคราวนี้อ่ามีปัญหาไงก็ปรึกษาได้นะครับขอบคุณครับ ครับหลังจากที่เราติดตั้งชุดดูดเสร็จนะฮะเราก็ test ก่อนนะฮะ อันนี้รู้สึกว่าจะบุ๋มลงไปเยอะนะครับลงไปมากเดี๋ยวต้องตั้งประตูนิดนึง นะครับ โอเค นะครับ อ่ะ ไหนลองเสียบไฟ นะอันนี้เราเราเรา test ไฟนะฮะก็เหมือนเดิมก็เหมือนกับฝั่งนู้นนะครับข้างบนเป็นบวกนะครับนี่นะครับ อ่ะ นะอันนี้ข้างบนเป็นบวกนะครับ หลังจากที่เราได้แล้วนะครับหลังจากที่เราได้แล้วนะ อันนี้เราต่อชุดไฟแล้วนะครับเก็บกล่องเก็บดีๆนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดังนะครับ อ่ะเรียบร้อย นะครับ เรียบร้อยครับ อ่านิ่มนะฮะ